หนึ่งห้าสิบกว่าคนนะครับ ทั้งหมดนี้ก็ให้การตรงกันว่าตอนที่เข้าไปเนี่ย หรือว่า จุดที่เขาไปทำงานอยู่อย่างภูมิตาสวนเนี่ยเขาบอกอยู่กันประมาณ สามสี่พัน แต่ว่าส่งกลับมาแค่ร้อยคน มันก็แปลว่ามันต้องมีเยอะ
มีชาติไหนบ้าง
โอ้มีหลายชาติฮะทุกชาติครับ
โอกาสในการตั้งข้อกล่าวหาก๊กอานในเรื่องการค้ามนุษย์เนี่ยค่ะ มีโอกาสมากน้อยขนาดไหน
ก็คงต้องอยู่ที่พยานหลักฐานครับ
คือตอนนี้เรายังพอจะมีเบาะแสหรือเชื่อมโยงได้หรือไม่ว่าก๊กอานเนี่ยมีส่วนรู้เห็นในการที่จะหลอกคนเข้าไปทำงานในแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือว่ารับรู้ แต่ว่าไม่มีไม่กระทำการใดๆในการขัดขวาง
ครับ คือตอนนี้ในข้อหาเรื่องการมีส่วนร่วมในองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติเนี่ยถือเป็นข้อหาใหญ่อยู่แล้วนะครับคำว่าองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติหมายความว่าจะต้องมีการกระทำความผิดที่มีอัตราโทษนะครับคือเขาเรียกใช้คำว่ามีความผิดร้ายแรงความผิดร้ายแรงตามนิยามของกฎหมายไทยก็คือมีอัตราโทษจำคุกเกินสี่ปีขึ้นไปเพราะฉะนั้นเนี่ยการมีส่วนร่วมในองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติเนี่ย หมายความว่ามันรวมถึงเรื่องการทำความผิดในเรื่องการฉ้อโกงประชาชนนะครับในเรื่องของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ด้วยและก็เรื่องเกี่ยวกับการค้ามนุษย์ด้วยก็ถือว่าเป็นอาชญากรรมร้ายแรง
มันก็มีคนตั้งคำถามว่าการออกหมายจับก๊กอานในครั้งนี้ค่ะ สุดท้ายมันจะนำตัวเขามาดำเนินคดีไม่ได้ เพราะว่าในเรื่องปัจจัยทางด้านการเมืองความสัมพันธ์ระหว่างประเทศด้วย แล้วถ้าสมมติว่าอย่างที่เมื่อกี้ที่แถลงไปก็คือว่ามันไม่ได้มีบทลงโทษสำหรับประเทศสมาชิกเลย
ผมเรียนอย่างนี้นะครับว่าก่อนอื่นเนี่ยเราคงต้องมองแยกกันก่อนอื่นเนี่ยมันเป็นความพยายามของตำรวจไทยนะครับในการที่จะดำเนินคดีกับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับสนับสนุนช่วยเหลือส่งเสริมนะครับของพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ให้ดำรงคงอยู่ได้เราทราบข่าวกันมานานนะครับ ว่าตึกยี่สิบห้าชั้นเนี่ยมีคนไทยตกตึกตายตึกสิบแปดชั้นมีคนไทยตกตึกตาย ทั้งหมดนะครับที่อยู่ฝั่งนู้นนะครับเป็นที่ตั้งของคอลเซ็นเตอร์ทั้งข่าวเปิดนะครับไม่ว่าจะประเทศไหนก็ออกข่าวกันไปทั่ว เรามีความพยายามที่จะดำเนินคดีกับผู้ที่สนับสนุนส่งเสริมช่วยเหลือนะครับเจ้าของตึกที่อำนวยความสะดวกให้กับแก๊งคอลเซ็นเตอร์อันนี้คือ จุดประสงค์หลักก่อนนะครับหลังจากที่จับกุมดำเนินคดีได้นะครับมันก็ต้องมีการขยายผล นะครับไปถึงผู้เกี่ยวข้องและก็ที่สำคัญนะครับคือ ความผิดฐานมีส่วนร่วมในองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติเนี่ย ถือว่าเป็นความผิดมูลฐานของกฎหมายฟอกเงินด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็สามารถที่จะดำเนินการเกี่ยวกับกฎหมายฟอกเงินได้และแน่นอนครับแม้ว่าผู้กระทำความผิดเนี่ยจะเป็นชาวต่างชาติอยู่นอกประเทศมันก็เหมือนที่ตำรวจไซเบอร์เราดำเนินคดีกับองค์กรอาชญากรรมที่เราเคยดำเนินคดีมาก่อนและบุคคลต่างชาติเราก็ต้องอาศัย ประชาคมโลกนะครับถึงแม้ว่าจะไม่มีบทลงโทษในการจะไม่ให้ความร่วมมือกับอินเตอร์โพลก็ตามแต่ผมเชื่อว่า ทุกประเทศนะครับเราไม่สามารถอยู่ลำพังได้เพียงประเทศใดประเทศหนึ่งในสังคมโลกปัจจุบันนะครับ นั้นมีผลนะครับไม่มากก็น้อยในการกดดันให้ จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นเกี่ยวกับการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในประเทศเพื่อนบ้านแล้วกันครับ
เห็นว่าภายใน สองถึงสาม เดือนนี้เราจะเห็นผลงานที่ชัดเจนมากขึ้นในการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ใช่ไหมคะ
ก็ ที่เมื่อสักครู่ท่านทัชชัยได้แถลงเกี่ยวกับการที่เราจะตั้งวอลลุ่ม
ค่ะ
เราก็จะเชิญประเทศต่างๆนะครับโดยเฉพาะกลุ่มประเทศที่ตกเป็นเหยื่อนะครับมาร่วมปฏิบัติการร่วมกันที่วอลลุ่มที่ท่านทัชชัยนะครับท่านผบ.ตร.ให้ตั้งขึ้นนะครับก็เชื่อว่าจะมีผลการปฏิบัติที่เป็นรูปธรรม นะครับมากขึ้น
ในฝั่งของเมียวดีล่าสุด ตอนนี้มีข้อมูลว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์กลับมาอีกแล้วนะคะ
ใช่ครับ
แล้วเราจะ
ก็อย่างที่ท่านเรียนเมื่อสักครู่นะครับ
ค่ะ
ได้ชี้แจงให้เห็นภาพว่า ก็ยังอยู่นะครับ
มีการนำเหยื่อที่เคยถูกช่วยเหลือมาแล้วเนี่ยกลับไปเป็นแรงงานอีกด้วยอะค่ะ แล้วอย่างนี้เราจะทำยังไงได้บ้างคะ
ครับ ก็ในส่วนของเรานะครับถ้ามีก็จะพยายามทำเหมือนที่ทำกับทางฝั่งปอยเปตเลยนะครับ ถ้า มีพยานหลักฐานนะครับก็ต้องเรียนว่าเราดำเนินการ ทุกด้านนะครับทุกด้านไม่ว่าจะเป็นด้านตะวันตกหรือด้านเหนือของประเทศไทยที่เป็นที่ตั้งของ scam center ตามที่ปรากฏข่าวนะครับ
ค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณ
ก็อย่างไรก็ตามนะครับก็ฝากประชาสัมพันธ์พี่น้องประชาชนนะครับว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยมันเป็นอาชญากรรมระดับโลก คิดซะว่าเขาเป็นองค์กรอาชญากรรมเขาต้องพยายามทำทุกอย่างที่จะหลอกลวงพี่น้องประชาชน ต้องการที่จะหลอกลวงเอาเงินจากกระเป๋าพี่น้องประชาชนเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการที่ดีที่สุดคือเราต้องมีสตินะครับ ท่านจะต้องทราบและเท่าทันว่า แก๊งคอลเซ็นเตอร์มีวิธีการหลอกลวงมากมายและปัจจุบันเนี่ยนำเอาเทคโนโลยี เอ ไอ มาใช้ในการหลอกลวงที่เราเรียกว่า Deepfake เนี่ยจะแนบเนียนมาก เหมือนคุยกับคนคนหนึ่งเลยคิดว่าเป็นคนจริงๆหรือว่าเช่นคิดว่าคุยกับผมอย่างเงี้ยนะครับอาจจะเป็นภาพที่ เอ ไอ ทำขึ้นมาก็ได้นะครับเสียงเนี่ยเป็นเสียงผมก็เป็นเสียงของ เอ ไอ ก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านต้องระมัดระวังนะครับถ้านำไปสู่การที่ท่านจะต้องสูญเสียเงิน ชักชวนลงทุนหรืออะไรก็ตามเนี่ยขอให้ท่านต้องเอ๊ะนะครับต่อมเอ๊ะต้องทำงานนะครับแล้วก็ท่องไว้นะครับว่าถ้ารีบโอนก็โจรยิ้มนะครับ ครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ